กลายเป็นดราม่าข้ามชาติทำทัวร์ลงกระทรวงวัฒนธรรมแบบฉ่ำหลังซาบีดา ไทยเศรษฐ์ รมว.วัฒนธรรมออกมาชี้แจงว่าสงกรานต์ไทยขึ้นทะเบียนยูเนสโกตั้งแต่ปี 2566 มีผลสมบูรณ์แม้เขมรเตรียมรอขึ้นทะเบียนในปี 2570 และยืนยันว่าไม่กระทบสงกรานต์ไทยแน่นอนกรณีกระแสข่าวที่ทางประเทศกัมพูชาเตรียมเสนอรายการโมหาสังการชนำทเมย The Traditional Khmer New Year in Cambodia ต่อยูเนสโกนั้นนางสาวซาบิดากล่าวว่าเป็นข้อมูลจริงตามที่สื่อมวลชนได้นำเสนอแต่อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าการดำเนินการดังกล่าวไม่กระทบต่อสถานะสงกรานต์ในประเทศไทยซึ่งประเทศไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 2566 ฉะนั้นการขึ้นทะเบียนดังกล่าวของประเทศไทยมีผลสมบูรณ์และไม่ถูกกระทบจากการเสนอของประเทศอื่นโดยการขึ้นทะเบียนของยูเนสโกไม่ได้เป็นการรับรองความเป็นเจ้าของแต่เพียงประเทศเดียวเนื่องจากประเพณีที่มีลักษณะใกล้เคียงกันสามารถมีความคล้ายคลึงกันได้ในหลายประเทศนางสาวซาบิดายังได้เสริมอีกด้วยว่าไทยยังมีรายการที่เตรียมเสนอเพิ่มเติมอีกหลายชนิดเช่นชุดไทยมวยไทยผ้าขาวม้าและลอยกระทงเป็นต้นโดยชุดไทยมีกำหนดเข้าสู่การพิจารณาของยูเนสโกในปลายปี 2569 นี้จึงขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยสบายใจได้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมโดยรัฐบาลไทยทำงานเชิงรุกในทุกมิติเพื่อปกป้องทุนวัฒนธรรมไทยและมรดกของชาติทุกประเภทให้เป็นของชาติไทยอย่างแข็งขันทั้งนี้ตนได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานเจ้าของเรื่องดำเนินการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนทราบและติดตามความคืบหน้าการดำเนินการดังกล่าวของประเทศกัมพูชาอย่างใกล้ชิดต่อไปประเด็นนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากต่อความนิ่งนอนใจของกระทรวงวัฒนธรรมและพากันเหมารถทัวร์ไปจอดที่เพจของกระทรวงวัฒนธรรมและพร้อมใจกันเข้าไปจองกฐินในคอมเมนต์ใต้โพสต์ทันทีเช่นแค่ใช้คำไทยในการยื่นยูเนสโกก็สมควรจะค้านแล้วค่ะทำไมประเทศพม่าลาวเขาไม่ใช้คำว่าสงกรานต์เพราะเขาไม่ได้หวังจะเคลมวัฒนธรรมไทยเหมือนเขมรค่ะคิดสิคะคิดเมื่อก่อนเขมรใช้คำว่าโจรชนำเมยซึ่งแปลว่าเข้าสู่ปีใหม่ตอนนี้จะมาใช้คำว่ามหาสงกรานต์ตามไทยเนี่ยนะยูเนสโกจะมีความสามารถหาความรู้เองได้ไหมนะรอมาต่อที่ใครๆก็ชมตอบได้แค่นี้เหรอแล้วให้ขอรอกอประจำไปติดตามการดำเนินงานของกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนี่คือทำอะไรบ้างตั้งคณะทำงานไหมคัดค้านการใช้คำว่าสงกรานต์ไหมถ้าไม่ได้ทำถือว่าละเว้นการปฏิบัติงานหรือเปล่า ระวังการสอดไส้ชุดไทยเข้าไปในมหาสงกรานต์นะครับเหมือนพิธีแต่งงานประชาชนไม่ได้บอกว่าท่านไม่ทำงานเราเห็นอยู่ว่ากระทรวงผลักดันเรื่องต่างๆขึ้นยูเนสโกแต่ควร take action มากกว่านี้ควรออกมาเรียกร้องประณามตักเตือนการลอกเลียนวัฒนธรรมของเขมรบ้างพูดว่าไม่กระทบก็คงไม่ได้ต่างชาติหลายคนไปเที่ยวกัมพูชาและสวมชุดไทยเพราะเข้าใจว่าเป็นชุดกัมพูชาจริงๆหลายคนไปเที่ยวสงกรานต์ในกัมพูชาเพราะเข้าใจว่าเป็นสงกรานต์เหมือนกันเพราะใช้ชื่อเดียวกันยังพูดว่าไม่กระทบอีกเหรอคำว่าสงกรานต์มีแค่ประเทศไทยที่ใช้การเล่นน้ำมีได้ทุกที่ทุกประเทศแต่การตั้งชื่อให้เหมือนของไทยมันดูแย่ปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวหลงไปเขมรเพราะคำว่าสงกรานต์นะคัดค้านค่ะการเล่นน้ำมีแทบทุกประเทศแต่ไม่ควรใช้คำว่าสงกรานต์เหมือนไทยประเด็นคือยี่ห้อคำว่าสงกรานต์สาบานว่าไม่รู้ชื่อเดิมที่มันเคยใช้ก็มีเป็นหน้าที่ที่ต้องมาแก้ต่างให้มันคิดได้แค่นี้โอ้ยเนาะแล้วจะเรียนภาษาไทยมาทำไมไม่กระทบแต่กระเทือนตามมันไม่ทันสักทีไหนว่าคนไทยฉลาดกว่ามันจะชี้แจงออกสื่อก็ให้ข้าราชการประจำทำการบ้านให้ดีกว่านี้หน่อยถ้าทำไม่ได้ยุบกลับไปเป็นหน่วยงานระดับกรมก็พอไปขึ้นกับรัฐมนตรีสำนักนายกนั่นไปกระทรวงวัฒนธรรมล่าสุดเพจดังที่มักเป็นกระบอกเสียงต่อสู้กับการเคลมวัฒนธรรมไทยของเขมรอย่างเอเชียนมองไทยก็ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ด้วยว่าจากที่ไล่อ่านคอมเมนต์เขมรจะขึ้นทะเบียนโมหาสงกรานต์สรุปคนไทยไม่ได้อยากรู้หรอกว่าจะกระทบไทยไหมเพราะไทยขึ้นทะเบียนไปแล้วมันจะกระทบไทยได้ยังไงเขมรไม่ได้ยื่นเอกสารคัดค้านไทยสักหน่อยแต่มันยื่นจะเอาแบบไทยชื่อคล้ายกันจากอดีตที่มันไม่เคยมีมันเคยใช้ชื่อนี้มาก่อนโจรชนำทเมยโมหาสังการมหาสงกรานต์และการขาดช่วงทางวัฒนธรรมเหมือนโขนไทย vs ละครโขนวัดสวายอันเดตปี 2018 อะไรหลายๆอย่างคล้ายกันยังขึ้นทะเบียนได้แต่ที่คนไทยอยากรู้คือผู้หลักผู้ใหญ่จะมีปัญญามากกว่านี้ไหมที่ผ่านมาหลายคนตอบไม่ตรงประเด็นและไม่เข้าใจว่าเขมรเคลมไทยไม่มีใครถามว่าสงกรานต์ไทยจะหลุดยูเนสโกหรือไม่จนต้องออกมาบอกว่าไม่กระทบไทยไม่ต้องเป็นห่วงแต่ที่อยากรู้คือจะมีปัญญาทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมไอ้กระทบน่ะไม่กระทบหรอกเพราะไทยขึ้นทะเบียนไปตั้งแต่ปี 2023 แล้วออกข่าวโครมๆไม่ต้องมาคอยพูดซ้ำทำอย่างกับว่าคนไทยไม่รู้ว่าสงกรานต์ไทยขึ้นทะเบียนยูเนสโกแล้วในปี 2023 ถึงต้องออกมาพูดย้ำๆเรื่องนี้ใครๆเขาก็รู้กันหมดแล้วเพราะเป็นข่าวใหญ่มากกับอีพวกคือเข้าใจว่าไทยรับทุกอย่างมาจากอินเดียสมัยขอมนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่ถามหน่อยสงกรานต์ยุคนั้นตรงกับวันที่ 13 14 15 เมษายนไหมล่ะ มีเล่นน้ำไหมมีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไหมมีส่งน้ำพระไหมมีเอาดอกมะลิคล้องคอไหมใช้น้ำอบน้ำร่ำไหมใส่เสื้อลายดอกไม้ใส่ชุดไทยไหมมีก่อเจดีย์ทรายไหมแต่เขมรมีเหมือนไทย 100% เลยนะยกเว้นบางปีน้ำแล้งก็ต้องเล่นโคลนลงไปนอนกลิ้งกับคนบนถนนลูกรังถ้าจะเคลมสงกรานต์มาจากอินเดียนะมึงต้องไปนับวันแบบขอมที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูพิธีการปฏิบัติและดูว่ามันใช่เดือนเมษายนของทุกปีหรือไม่แล้วเขาทำอะไรบ้างถ้าจะเคลมขอมนะถ้าจะอ้างว่าสงกรานต์มาจากอินเดียนะแต่สงกรานต์อินเดียไม่เห็นจัดงานเหมือนไทยเลยต่างจากเขมรที่จัดงานเหมือนไทยใส่ชุดไทยสบายยาวมาเดินรำวงกันฉ่ำถามจริงที่พม่าก็มีนะขึ้นทะเบียนไปแล้วด้วยแต่ไม่ใช่ชื่อสงกรานต์แต่เชื่อเถอะเดี๋ยวจะต้องมีพวกสมองคอมพิวเตอร์มาบอกว่าสงกรานต์กับสงกรานต์ไม่เหมือนเพราะใช้ O กับใช้ A ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในปี 2023 ความขัดแย้งเรื่องประเพณีสงกรานต์ระหว่างไทยและกัมพูชามีความรุนแรงมากขึ้นหลังจากยูเนสโกประกาศให้สงกรานต์ไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการทำให้ชาวเน็ตไทยและกัมพูชาออกมาฟาดฟันกันอย่างหนักเมื่อกัมพูชาเปลี่ยนชื่อเทศกาลจากโจรชนำทเมยที่ใช้มาเป็น100 ปีแต่เปลี่ยนเรียกว่าสงกรานต์กัมพูชาแคมโบเดียนสงกรานต์และภายหลังยังใช้ชื่อว่าโมหาสงกรานต์ชนำทเมยให้มีความคล้ายคลึงกับคำว่ามหาสงกรานต์ของไทยและวางแผนยื่นเสนอเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเช่นกันโดยทางกัมพูชายืนยันว่าสงกรานต์มีกำเนิดจากเขมรโดยอ้างหลักฐานนครวัดหลังจากยูเนสโกประกาศให้สงกรานต์ไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในปี 2566 ต่อมาในปี 2568 นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชาได้ออกมาประกาศจัดงานเทศกาลอังกอร์สงกรานต์ครั้งยิ่งใหญ่ในจังหวัดเสียมราฐเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่เขมรและเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเยือนกัมพูชามากขึ้นโดยงานเทศกาลจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14-16 เมษายนซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ของไทยฮุนมาเนตกล่าวในพิธีสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเสียมราฐยืนยันว่าเทศกาลนี้จะกลับมาจัดอีกครั้งและยังเรียกร้องให้สมาชิกของสหภาพสหพันธ์เยาวชนกัมพูชาในเสียมราฐหรือ UYFC เตรียมความพร้อมสำหรับเทศกาลนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของกัมพูชาในเวทีระดับนานาชาติการประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ฮุนมานีประธาน UYFC และปรักโซพวนผู้ว่าราชการจังหวัดเสียมราฐนำทีมไปตรวจสอบสถานที่สำคัญรอบๆนครวัดและสวนหลวงเอกราชเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดงานสงกรานต์ UYFC ระบุว่า งานเทศกาลอังกอร์สงกรานต์จะกลับมาพร้อมกับการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงประเพณีที่วิจิตรงดงามของกัมพูชาเทศกาลนี้มุ่งหวังที่จะเน้นย้ำถึงมรดกอันล้ำค่าของประเทศและมอบประสบการณ์เทศกาลปีใหม่เขมรอย่างเต็มอิ่มให้นักท่องเที่ยวทั้งคนท้องถิ่นและชาวต่างชาติทางการจังหวัดเสียมราฐได้จัดการประชุมในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีตัวแทนจากโรงแรมเกรทเฮาส์ร้านอาหารธุรกิจนวดสปาสมาคมมัคคุเทศก์กลุ่มการท่องเที่ยวในชุมชนและคอนเทนต์ครีเอเตอร์เข้าร่วมโดยการประชุมได้เน้นย้ำถึงกลยุทธ์ในการส่งเสริมประชาสัมพันธ์งานเทศกาลผ่านการใช้สื่อวิดีโอทำการตลาดด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาเสน่ห์ของเสียมราฐในฐานะจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวโดยอ้างถึงแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมหลากหลายตลาดที่คึกคักและงานฝีมือท้องถิ่นเขายังเรียกร้องให้เจ้าของโรงแรมและร้านอาหารคงราคาสินค้าและบริการที่เหมาะสมในช่วงเทศกาลและสนับสนุนให้ชุมชนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์รักษาความสะอาดและอำนวยความสะดวกอย่างเหมาะสมให้แก่นักท่องเที่ยวเทศกาลอังกอร์สงกรานต์จัดขึ้นครั้งแรกในปี 2566 โดย UYFC เพื่อนำเยาวชนและประชาชนทั่วไปมาร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่เขมรและตั้งแต่นั้นมาเทศกาลนี้ได้กลายเป็นงานวัฒนธรรมสำคัญที่มีการละเล่นการแสดงและนิทรรศการที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของกัมพูชาจะสังเกตเห็นได้ว่าทางกัมพูชาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนจากคำว่าโจรชนำทเมยให้ขยับเข้ามาใกล้คำว่าสงกรานต์และเปลี่ยนมาใช้คำว่าสงกรานต์ตามไทยในที่สุดซึ่งเป็นการเคลมอย่างแนบเนียนโดยที่กระทรวงวัฒนธรรมไทยยังกลีบอันที่จริงควรจะออกมาคัดค้านตั้งแต่เขมรละทิ้งคำว่าโจรชนำทเมยแล้วเปลี่ยนมาใช้คำว่าสงกรานต์เสียด้วยซ้ำ